แตกต่างกันบ่แม่ระหว่างเฮาเฮ็ดนาอย่างเดียวกับเฮาเฮ็ดเกษตรผสมผสานแบบนี้ครับ
แตกต่างค่ะ
โอ้
ค่ะเฮ็ดนาเนาะอย่างเดียวเราก็ต้องรอแต่ขายข้าวแม่นบ่ค่ะ
ครับ
อันนี้มันสิมีรายได้ประจำวัน คือขายพืชผักเรา
ครับ
รายได้ประจำอาทิตย์เขาก็มี
อืม ครับ
ค่ะเป็นแบบอาทิตย์หนึ่งเขาน่ะส่งของให้เถ้าแก่เนาะเพิ่นก็นัดอาทิตย์หนึ่งตัดวีคแม่นบ่
โอ้ ครับครับ
คันพวกผู้บริโภคในชุมชนเรานี่ก็คือรายได้ประจำร่างกายแข็งแรงก็ค่ะว่าล่ะค่ะบ่มีใจนะ
ครับ
ถ้ามีใจนั่น เฮ็ดหยังก็มีความสุข
ครับ
เฮ็ดขึ้นมาเราก็ได้เบิ่งๆแล้วนี่คือ เฮ็ดบ่ถูกบังคับเนาะ
อืม
เราบ่ได้ถูกบังคับเฮ็ดเราพอใจเฮ็ด
ครับ
เราก็เลยเป็นสุขอยู่ในหั้นน่ะนะ
ครับ
การทำ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านครับมื้อนี้ผมหนุ่มโพธิ์ไทร เกษตรบ้านๆและวิถีบ้านเฮาครับสิพาพี่น้องมาเบิ่ง มาชมสวนเกษตรผสมผสานครับมาเอาความรู้นำเพิ่นนะครับเกล็ดเล็กผสมน้อยครับพี่น้องครับอยู่ ทางบ้านเสาลีครับอำเภอ พะนาจังหวัด อำนาจเจริญครับพี่น้องครับสวนของคุณแม่สมหวัง ไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนกันเลยครับพี่น้องครับเชิญครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ แนะนำตัวนิดนึงครับพี่
จ้าดิฉันน่ะนางสมหวังพรหมวงศ์นะคะชื่อเล่นชื่อแม่นิดจ้ะ
ครับ ครับแม่นิดเนาะ
อยู่บันสลีกค่ะอยู่แม่นิดอยู่บันสลีกหมู่5ตำบลพะเหลาอำเภอพะนา
ครับ
จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ครับผม อยู่นี่เฮา เฮ็ดเกษตรแนวใดแน่ครับพี่ครับผม
ค่ะก็เฮ็ดแบบผสมผสานเนาะค่ะก็ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ปลูกไม้ยืนต้นประมาณนี้ล่ะค่ะ
ครับ โอ้
เลี้ยงปูเลี้ยงปลานี่ล่ะค่ะเลี้ยง
สุดยอดครับเฮ็ดมาโดนแล้วไปครับพี่
ออกมาเฮ็ดอยู่นี่แต่ปี55ค่ะพ่อเบิดหน้าที่ที่ดูแลพ่อแม่แล้วนะคะเมื่อพ่อแม่ เสียแล้วก็เลย ออกมาอยู่นา
โอ้
ปะบ้านไว้นะคะเพราะว่าออกมาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนี่ล่ะค่ะ
ครับ อากาศดีเนาะพี่เนาะ
จ้า
โอ้สุดยอดครับมึงเนี่ยสวนยาง
ค่ะอาศัยต้นไม้จั่งซี้ล่ะค่ะต้นฮ่มยางนี่ล่ะอยู่กลางวัน
โอ้สุดยอดครับ
ค่ะไปเบิ่งเนาะช่วงนี้
ครับ
มันเป็นที่ว่าเก็บผลผลิตแล้วนะก็กำลังปรับปรุงพื้นที่สิลงใหม่จั่งซี้นะค่ะ
โอ้ ครับ
เอาสวนก่อนก็ได้ค่ะค่ะ
พาไปเบิ่งสวนเลยครับผม
สวนเนาะค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับ
ที่เฮ็ดเป็น
มีสะพานข้ามคลองน้ำครับพี่น้องครับ อ้าวอันนั้นพ่อบ้านบ่ครับผม
จ้าพ่อบ้าน
สวัสดีครับพี่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทางบ้านน้ำขอบคุณหลายๆครับ โอ้อันนี้เป็นซุ้มหยังครับพี่สมหวัง
ค่ะ ตรงนี้เนาะค่ะที่เฮาเฮ็ดนั่นคือช่วงเดือนตุลาแม่สิลงบวบเนาะค่ะ
โอ้
ตรงนี้เป็นแปลงบวบเบิด
ครับ
แล้วก็ปลูกไม้ไอ้คือปลูกไอ้ลองเบิ่งก็คือทุเรียนนี่ล่ะค่ะ เป็นร่องใต้ต้นบวบ
โอ้
พอดีเก็บบวบเบิดนี่ชุดของเพิ่นนี่
ครับพี่
แล้วก็ ปล่อยให้ทุเรียนขึ้นนะคะ
โอ้
ตรงร่องกลางนี่แม่ก็สิปลูกข้าวโพดปลูก ผักนี่ล่ะกำลังเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้
โอ
พ่อบ้านกำลังให้น้ำ
้ มึงเนี่ยทุเรียน ติดเลยได้พี่นี่เนาะ
ตรง ค่ะนี่ปลูกทุเรียนน่าได้6 เดือนค่ะนี่
6 เดือน
ค่ะ
พันธุ์ไหนครับนี่
หมอนทองค่ะ
หมอนทอง
จ้า
โอ้
ตรงส่งโคน
ป ลูกยากบ่ครับพี่
แม่ว่านี่ก็บ่ทันเคยปลูกเนาะทดลองเบิ่งว่าสองต้นนี่ล่ะเป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นอาจารย์ คล้ายๆว่ามันก็บ่ได้ใส่อั่นเคมีเนาะก็เอาน้ำหมัก แล้วก็ อินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายขี้หมูเฮานะคะนี่
โอ้
ค่ะนี่กำลังให้น้ำ
โอ้ น้ำเพิ่นเฮ็ดดีๆครับพี่น้อง เบิ่งแหน่ครับ
ค่ะก็ได้รับโอกาสจากทางจังหวัดนะคะเพิ่นออกมาเนาะ
โอ
เพิ่นสนับสนุนมานะงบของจังหวัดเกษตรจังหวัดนะเพิ่นให้งบ
้ ครับ
ระบบน้ำมานะคะ
ครับพี่
ค่ะ
แล้วอันนี้คือเอิ้นว่าระบบน้ำพุ่งบ่ครับพี่
PE มินิมิสปริงเกอร์หัวหน่อย้นะคะแบบประหยัดนะคะนี่
โอ ครับแหล่งน้ำเราได้มาแต่ไสครับนี่
ตรงนั้นก็ได้มาจากชลประทานค่ะ
อืมครับ
เพราะว่าเฮาสละที่ตรงนี้ให้เป็นคลองสาธารณะเพื่ออยากได้น้ำขึ้นมา
ครับ
เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนี่แหละค่ะ
โอ้ครับ
ตรงนี้ก็คือพ่อแม่เฮ็ด แปลงนี่สิปลูกผักนะคะ ปลูกลงหน้าฝนนี่ล่ะ
ครับ
พอมันสิราคาสิดีแห้งนะคะช่วงนี้
โอ้ ครับ
ก็เริ่มลงนี่ล่ะหอมแบง
ครับ
ก็ยามมาอีกจักหน่อยค่ะ
อืมโอ้ระบบน้ำดีเนาะครับพี่เนาะ
นี่ล่ะ ค่ะ
สุดยอดเลยมื้อนี้ครับพี่น้องครับ หอมแบ่ง
หอมแบงนี่กำลังสิลงนะคะนี่เฮ็ดกำลังสิเฮ็ดนี่ล่ะไปตาม นี่คือสิลงหอมแบง
ครับ เบิ่งแหน่ครับ เราใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าเลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เบิ่งแหน่ครับ
ระยะเฮาก็เดี๋ยวก็
บักฮุ่ง ทุเรียน
เดือนจักหน่อยนี่เฮาก็สิเอาหญ้ามาวางปลูกกันสลับไปพอได้ให้งัวนะคะ
ครับ ปลูกโดนแล้วไปครับทุเรียนนี่
ทุเรียนนี่ตรงนี้ปลูกรุ่นสองต้นนั่นค่ะเพราะว่าเห็นสองต้นนั่นเป็นตัวอย่างต้นนี้ปลูกวังนี้เดือนตุลานี่ค่ะนี่
โอ้ ครับ
มันแตกยอดดีนะคะคล้ายๆว่า อันมาลงมาอีกได้ค่ะหัวหน้าว่า น่ะ
ครับ
กุมภาแม่ลงวันที่14กุมภาลงแต่ละวันให้มันมีความหมายเพราะว่า
โอ้ ครับ
สิได้จำได้นะคะว่าเราปลูกวันที่ใด
โอ้ โอ้
อันนี้ช่วงออกพรรษา
ครับ
ค่ะที่เฮ็ดมาเนาะตรงนี้สิเป็นแปลงบวบข้างบวบ
อืม ครับ
ตรงนั้นที่เห็นนั่นคือเป็นข้างมะละจีนนั่น
ครับ โอ้
บาดนี้พ่อพักข้างบนเฮาติปลูกพืชข้างล่าง
ครับ
เพราะว่าเฮาสิให้แดดส่องลงอาศัยทั้งล่างสลับกันปลูกนะคะ
ครับ อืม
ตรงนี้นี่เป็นแปลงมืออื้อเก่าหมักฟักทองนี่
ครับ
กะพ่อเอาขึ้นโค่นนี่
อ้าวแม่ มีบัก โม่นำตัวนี้
แตงโมค่ะหมกโม่ค่ะนั่น
<laughs>
มีโม่ถั่วเขียวถั่วเขียวข้างหลุมนี่แม่สิเฮ็ดเป็นพืชสด
โอ้ สุดยอดครับ
เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นคุ้มดินให้มันซุ่มมันซื่น
โอ
สิเน้นธรรมชาติแห้งได้อค่ะบ่เอาออกแปลนคือหมู่เด้ผู้นี้
้ ครับครับครับแม่
ค่ะนี่
สุดยอดเลย
ที่ตรงนี้แม่ก็สิ ปลูกสลัดแก้วสลัดฮอ
ครับ
กินไปละรอบนึง
อืม โอ้
เฮ็ดเป็นแบบอินทรีย์นะค่ะนี่
ครับครับ
คือบ่เคยเอายาเขาใส่เลยนะคะนี่
ห่วย ดูแลจั่งใดครับแม่คืองามแท้แหม
ขี้หมูค่ะเฮาเลี้ยงห้มู
โอ ครับ
เฮาก็อาศัยตรงนี้ล่ะ
เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนาะครับเนาะ
ค่ะปุ๋ยคอกเฮาค่ะนี่ตัวนี้เคมีบ่ได้ต้องเลยนะ
ครับ โอ้ดีหลายครับ
คือใส่ปุ๋ยคอก
ครับ
ปุ๋ยคอกที่หมักแล้วก็หมักปุ๋ยใส่เองนี่ล่ะ สลับเป็นระหว่างนี่ก็ละปลูกมะฮุ่งนี่ล่ะค่ะ
อืม ครับ เราปลูกทุเรียนแล้วเราก็ยังใต้ทุเรียนเราก็ยังมี ผักสวนครัวเนาะ
แม่นค่ะเพราะว่าเฮาอาศัยว่าอยากกินที่มันปลอดภัยนะ
แม่ โอ้
เฮ็ดไปเบิดสุโพนสุโพนล่ะซุมนั้นกินเบิดแล้วนะกินไปเรื่อยๆไปฮอดตรงพุ่นก็แม่นเบิดก็เฮ็ดแบบเดียวกัน
ครับ อืม โอ้ดีแรง
ที่ตรงนี้จักหน่อยนี่
ครับ
ที่ว่างๆที่น้องนาเห็นนี่แม่ก็สิปลูกกัน ข้าวโพดปลูกหยังนี่ล่ะนะหาเดือน6นี่นะเดือนลงหน้านี่ล่ะสิลง
ครับ
ผักก็เลยใส่มานี่
โอ้
มันสิ
มุงนำเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะเพราะว่าให้
ครับ
ตอนนี้เราปลูกไปเราต้องบังให้แดดก่อนจักหน่อยสินะ
ครับ อืม โอ้
มันก็เป็นอาจารย์คือกันล่ะบ่ทันเคยดอกก็ลองเบิ่งว่าสองต้นที่เฮ็ดมาแล้วนั้นคือแปลง
ครับ
เรียนรู้ของเรา
ครับ โอ
ว่ามันก็บ่ได้ยากได้ง่าย
้
อาใจมาก
ครับ สุดยอดครับ
ค่ะ
เบิ่งแหน่ครับพี่น้องครับโอ้ผักเพิ่นนี่เขียวดีดีครับพี่น้องครับ
ค่ะก็ใส่นี่ละน้ำมัก เขาก็มาหดยามมื้อเช้านี่ราดเอาบ่รดราด แต่เวลาให้น้ำเฮาให้มาแบบนี้นะเวลาเฮาหดน้ำปุ๋ยเฮาก็ละลายน้ำมันน้ำมักพวกไอ้ ไรหนอนเฮากับพวกมักบีที่หัวหน้าทางเกษตรจังหวัดอำเภอเพิ่นมาสอนมาอบรมเฮานี่ล่ะ
โอ้
เฮาก็นำซุมนี่ล่ะมาใส่นะ
ครับครับแม่ครับ สุดยอดเลย
บ่เน้นบ่ฟ้าวให้งามดอกไปเรื่อยๆ
อืม ครับ ให้เพิ่นเจริญเติบโตแบบเน้นอาหารปลอดภัยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
ครับผม โอ้ออนซอนสลัดอีหลีปลูกได้โดนปานใดครับแม่เอ้า
ตรงนี้ได้2 เดือนค่ะเอ้ยเดือนกว่าค่ะนี่
สลัดแหม
ค่ะแม่นเพราะว่ากินไปแล้วรอบนึงแปลงนั่นหมู่เพิ่นที่กินรอบแรกนั่น
โอ้ อืม
มันสิเหลืออยู่ซ้ำนั่นนะ
ขายนำบ่ครับแม่หรือว่าเลี้ยงในครัวเรือนครับ
ก็ขายน้ำค่ะ
โอ้ พอขายบ่ครับนี่
กัน อันก็บ่พอขายดอกแต่ว่าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะก็ขอให้มีขายแล้วก็มีกิ้น
โอ มื้อนี้ครับ ตานซ่อนนี่ น้ำทั่วถึงเนาะแม่เนาะ
จ้าน้ำนี่พอใช้อยู่
โอ้สุดยอดเลยครับ เบิ่งแหน่
นี่ล่ะก็สิให้น้ำ
ตานซ่อน เฮาให้น้ำแนวไหนครับมื้อละจักเทื่อหรือว่าเปิดไว้ตลอดบ่ครับแม่
บ่ค่ะเป็น ถ้ามันแห้งช่วงนี้แม่สิให้เช้าให้แลงเพราะว่าบ่ต้องให้โดนนะค่ะ
ครับ
ให้เช้าให้แลงค่ะให้รอบมื้อละเทื่อคันมันแดดแรงก็ต้อง คล้ายๆว่าผักเราน่ะมันเหี่ยวมัน
อืม
บ่ชุ่มชื้นมันคือคนเรานี่ร้อนอบอ้าวนี่ล่ะ
ครับ อืม
ให้เช้าให้แลง
เอาแม่เฮาปลูกนี่จะสังเกตว่าปลูกในรัศมีของน้ำเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
อืม
นี่หน้าฝนเราจั่งสิถอยมาข้างโคนนะค่ะบัดนี้
โอ้
ข้างโคนนี่เราก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์
ขยายพื้นที่
ค่ะเพราะว่า
อันนี้เฮาเตรียมไว้แล้ว
แม่นจ้ะคลุมดินเอาเฟืองคลุมเอาหญ้าคลุมไว้แล้วนี่เตรียมไว้แล้ว
<laughs> โอ้
ฝนออกมาเราก็ต้องขยายออกมาเอาตัวนั้นตรงที่ทรง เฮามุงไว้นั่นเราบ่ต้องปลูกอีกนะ
ครับ
เราย้ำมาปลูกขอบพี่บัดนี้
อืมอันนี้คือการวางแผนในอนาคตเนาะครับเนาะ
จ้า
โอ้สุดยอดอีหลีครับ มาทั้งพี่กับสลัดคือกัน
สลัดคือกันค่ะแต่ว่า
จักคุ้มล่ะครับแม่นี่จักโพ่น
อันซื้อมานี่ประมาณ80ต้นค่ะ
โอ้ครับ
ทุเรียน
สลัดนี่เฮาปลูกในบ่ครับแม่
ไอ้เพาะเบี้ยก้อนค่ะ
เพาะเบี้ยก่อน
จ้า
โอ้ มาทั้งพี่เป็น มะละกอ
ค่ะมะละกอก็เพิ่งปลูก
พันธุ์ไหนครับแม่
กับพังคังแขกนวลผสมกันนี่ล่ะ
โอ
ซื้อ้ในเพิ่นมามันหว่านเอานะหว่าน
ครับ ดินของเฮานี่เป็นดินประเภทใดครับแม่
ดินหินแห่ดินทรายดินทราย
ดินทราย
ดินทรายอัน ก็บ่ล้วนเป็นแกมกับหิน ข้างพื้นข้างล่างอีหลีก็เป็นหินลาด
คืองามแท้แม่มีวิธีการดูแลพืชแนวใดขนาดดินทรายหินแห่เนาะ
ค่ะนี่ก็คือปุ๋ยที่แม่เฮ็ดเนี่ยคือหมักค่ะนี่
อืม
หมักปุ๋ยอันขี้งัวหรือปุ๋ยขี้หมูเฮาปุ๋ยคอกเฮาเนี่ยมาหมักใส่แกลบดิบ ก็โดโลไมต์
ครับ
น้ำหมักหวดหดคลุมไว้
ครับ
จนกว่าสิได้2 เดือนจั่งใช้นะค่ะนี่
โอ้เบิ่งงามๆครับ แม่
มันสิได้2อย่างค่ะนั่นเราปลูกสลัด้แล้วเราก็อันมันสิมีอัน
โอ
ตรง นี่ก็เป็นของ
จะแซมไปกับทุเรียนใต้ทุเรียนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ โอ้ ได้
ตัวนี้เขาชื่อว่าฟิลเล่ตัวนี้
ครับ
สลัดแกะฟิลเล่
สองพันธุ์นี้พันธุ์ไหนครับแม่
อันนี้คือฟิลเล่จ้ะ
โอ้นี่ฟินเล่
จ้ะนี่ฟิลเล่นี่
สีสดเนาะแม่เนาะ
ค่ะเขียวเข้ม
ครับ
กรอบคือกัน
โอ้ มึงเนี่ยครับสุดยอดเลย เฮามีการตัดขายบ่ครับแม่หรือว่า
ตัดขายจ้ะ
โอ้ เก็บเกี่ยวได้แล้วบ่ครับนี่
พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานจ้ะ
สุดยอดครับโอ้ยได้การครับพี่น้องครับ มึงเนี่ย
ในกลุ่มเฮานี่สิเป็นมีคนหนึ่งที่เพาะลงกระบะนะ
ครับ
สิมีอีกคนหนึ่งเขามีโรงเรือนที่เป็นเพาะโดยเฉพาะเฮาก็ต้อง เกื้อกูลกันคืออาศัยบำรุงเอานะ
ครับ จะสังเกตว่า เขาจะปลูกอยู่โพนเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
โพนทุเรียน
โพนทุเรียนโพนจำลองโพนเฮ็ดเอา
<laughs> สุดยอด ครับผม
ค่ะมันโพนปีสมัยใหม่
ครับ
โพนแต่พ่อแต่แม่เกิดจากธรรมชาติจอกจอมปลวกอันนี้โพนคูนเอา
สุดยอดครับเฮาเลียนแบบธรรมชาติแต่พ่อแต่แม่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับแม่ครับพื้นที่ ที่ว่างเปล่านี่อนาคตสิเฮ็ดแนวไหนครับ
ตรงนี้เนาะค่ะเป็นที่ขาวๆที่เห็นอยู่ไถเตรียมไว้คือสิเอา ปลูกหญ้าไว้ให้เลี้ยงงัวนะคะ
ครับ
ปลูกหญ้าไว้ให้งัวบางส่วนบางส่วนเราก็ต้องลงพืชผักหมุนเวียน
ครับ
สลับกันจังซี่แต่ตัวงัวเราก็ต้องอาศัยขี้มันน่ะนะค่ะพอได้เป็นปุ๋ยคอก
โอ้ ครับ
เราก็ต้องหาหญ้าวัตถุดิบไว้ให้งัวนำจังซี่ล่ะค่ะ
อืม สุดยอดครับ นี่ครับ โพนสลัด ประกอบกับไม้ พืชเศรษฐกิจพืชไม้ผลเนาะแม่เนาะ
<laughs> จ้าทดลองเบิ่ง
สุดยอดครับสุดยอด
แต่ว่าแตงโมก็ปลูกไว้แล้วนี่หลังจากนี้กำลังแตกขึ้นนี่
อืม นี่ครับ
คือไอ้สีใส่สีหลุมเลยสีหลักคือหลุมแตงโมนี่ที่แม่เน็บไว้ใหม่นะนี่คือจังซี่ หลังจากสลัดเบิดแล้วก็สิให้มีแตงโมบัดนี้
โอ้ อืม เกื้อกูลกันเนาะแม่เนาะ
จ้าหลังจากแตงโมแล้วมันก็สิเข้าหน้าฝนก็สิเอาผักมาลง
แน่ โอ้ นี่คือแนวทาง
ค่ะ
ครับ สุดยอดอีหลีครับ
เราต้องว่างกันได้จังซี่
แม่ครับพื้นที่ทั้งเบิดนี่
จ้า
จักไร่ครับผม
ที่ฝั่งคลองทั้งนี้คือมีอยู่9 ไร่
ครับ
แต่ว่าฝั่งทางบุญมีอยู่24 ไร่
ครับ
มันสิเป็นหน้าสองแปลงนะเพราะว่า
หน้าสองแปลง
นอกจากคลองน้ำมันเป็นคลองน้ำ
ครับ โอ้ เฮาได้รับงบประมาณแนวไหนสนับสนุนครับแม่
กะเพิ่นเห็นแม่เฮ็ดเนาะแต่กี้กะ อันจกเจาะบาดาลเอาอีแตกคลอง
ครับ โอ้
ก็ปลูกหน่อไม้ฝรั่งเริ่มแรกแหกกอนั่น
ครับ
ก็มีอันสมาชิกรวมกันอยู่ 14-15 คนเป็นเครือข่ายของปทุมราช
โอ้
พ่อแม่เนี่ยก็สรรหาคือว่าเราอยากเฮ็ด
ครับ
บัดตานี้ก็เลย
อืม
เฮ็ดมาได้5 ปี 6 ปีฝรั่งก็เฮ็ดถึงกันว่าส่งออกเมืองนอกแต่ว่า ไปบ่ได้หญ้าขึ้นแห้งนะ
โอ้
แม่เลยหยุด
ครับ
หน่อไม้ฝรั่งก็เอาบักสีดาลง จังซี่
อืม ครับ
เอาไม้ยืนต้นมาลงไม้อันพืชเศรษฐกิจน้ำหมากที่มันเก็บขายได้
ครับ
ก็เลยลงบักสีดา
อืม
สีดาเนี่ยก็6 ปีแล้วเด้นี่
ครับ
หลังจากถ้าปี55มาอยู่ทุ่งนานี่ก็มาเฮ็ด มาเลี้ยงงัวเลี้ยงหมู
ครับ
มาเฮ็ดสวนนี่ล่ะจ้ะ
ครับ โอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับ
ค่ะตรงนี้ที่เห็นนี่ก็คือข้างมะละ พอเราสิปลูกตามแถวนี่คือระยะที่เราเฮ็ดเป็นไว้ระหว่างบักพริกนี่คือเอาต้นของมะละลง
ครับ
ก็สิไต่ขึ้นต้นนี้เราเลิกขึ้นซื่อๆดอกนี่มันเป็นแถวของเราอยู่แล้วนะเป็นแปลง
อืม ครับ
หรือสิเอาบักถั่วบักแตงลงก็ได้นี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราลงไม้ตรงนี้แล้ว
ครับ
เราก็เลยสิสลับแค่ว่าตัวใดเป็นไม้อันที่ล้มลุก เราก็จังเอาบักถั่วลงก็ได้เอาบักแฟงขึ้นก็ได้เอาหยังก็ได้นะนี่คือเราวางแผนไว้แล้วนี่
ครับ
เอานี่ลงเพราะว่าข้างตัวนี้เป็นถาวร
โอ้ ครับ
เดี๋ยวบ่ซ้อมมันให้เป็นสลับกันนะคันเฮ็ดก็คือต้องสลับกันเฮ็ด
อืม สุดยอดครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพริกบ่ครับแม่ช่วงนี้
ก็เป็นพริกนี่แหละค่ะพ่อได้บัดแต่กี้มาลงรอบที่แล้วพร้อมนี่คือหมักแฟงเลยค่ะนี่แปลงทางล่างคือหมักแฟงเบิด
ครับ โอ้
หลังจากอันขึ้นข้างบนแล้วนั่น
ครับ
มาละก็มาลงหมักแฟง
ครับ
ผักแฟงนี่ล่ะ
อืม
ก็หลังจากบักแฟงแล้วก็เอาอันนี้ล่ะมาลงมานี่
<coughs> ครับ
เพราะมันเป็นพืชมันบ่ถาวรเนาะมันล้มลุกอยู่แล้วนะ
ครับ
นี่หน่วยมันนี่มันก็ยัง หลงเหลือในมันแก่มันโลนลงน้ำสิมันก็ลงสิ
ครับ ระบบน้ำเรามีปัญหาขาดเขินบ่ครับแม่ครับผม
ช่วงนี้แม่ว่าพอใส่
ครับ
ระบบน้ำ
อืม นี่ครับพี่น้อง
เพราะว่าคนอื่นเขาเจ้าก็บ่เฮ็ดกับเฮานะเรื่องสวน
ครับ โอ้ ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแมลงมารบกวนบ่ครับ พวกโรค
มีจ้ะแต่ว่าพวกแม่น่ะสิเน้นใส่ตัวล่อ
ครับ
ตรงนั้นตัวล่อแม่ก็เดี๋ยวนี้บ่มีนี่เนี่ยก็กู้มันเข้าไปไว้แล้วนะ
ครับ
ล่อลงขวดหรือว่ากาวดัก
โอ้
กาวเหนียว
โอ้ โอ้
ที่ใส่แบบนั้นในสวนเฮา
ครับ สิบ่ใช้เคมีเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม
มันสิใส่อันตัวดักคือขวดหอยแต่ว่ามันก็ต้องเคมีก็จริงอยู่แต่เฮาต้องปิดเตาหอยไว้นะ
ครับ
พอดีแมงวันทองน่ะมันก็ต้องบินเข้าไปในขวดน่ะ
โอ
ตั้วดักแมลงของเราจะเป็นแบบนั้น
ใส่วิธีแบบ
จ้ะในข้อขวด
ธรรมชาติเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้
เอาหยังหรือว่าเอาอาหารของเพิ่นน่ะเนาะล่อเขาตรงนี้นี่
ครับ
มันก็สิเข้าไปเลยนะคะนี่
อืม
พวกแม่ใส่หลายขวดอยู่เดี๋ยวนี้บ่ใส่คือเก็บไว้นะ
สุดยอดครับ โอ้คือเป็นตาฮักแท้ครับแม่
ขึ้นชมวิวก่อนก็ได้ค่ะ
<laughs> โอ้เบิ่งได้ครับพี่น้องครับ
ขึ้นไปชมบรรยากาศข้างบนนี่ก็ถ่ายไปทั้งรอบๆฮะ
คุณแม่ เป็นไก่นำนะครับผม
โอเคค่ะมาค่ะเชิญข้างบนนะคะเด้อพ่อได้ชมวิวนำกัน
ขึ้นได้บ่ <laughs> สุดยอด สุดยอดครับพี่น้องครับ งบประมาณเท่าไรแม่โทษนะครับนี่
มา ตรงนี้10,000ค่ะ
ฮะ
ตัวนี้10,000 นี่ค่าเหล็ก้
โอ เอ้า
สร้างเอง
คือประหยัดดีนะครับนี่บ่มีค่าสร้าง
ค่าสร้างกับพ่อบ้านกับหนูลูกชาย
สุดยอดครับพี่น้องครับ โอ้ย ตากอากาศเนาะแม่เนาะ
จ้า
เบิ่งแน่ครับ
ตัวนี้ฮะก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์เฮาน้อยๆพอ้
โอ
ได้ใส่กลางคืน
เบิ่งแน่ครับ รวมกับตัวบ้านงบประมาณเท่าใดแม่โทษนะครับ
ตรงนี้จ้ะ ตัวนี้30,000ค่ะคือ
อืม
มีแต่อุปกรณ์
อืมๆค่าสร้าง
ค่าสร้างก็บ่มีเพราะมันเป็นเฮาเฮ็ดเองเนาะ
โอ้
ตรงนี้ก็
ลดต้นทุน
มันเป็นสังกะสีเก่าของลูกสาวอยู่แพร่นะเพิ่นม้างออก แพร่สิรินธรนั่น
โอ้ โอ้
ขนขึ้นมาให้แม่แม่ก็บ่มีแนวเฮ็ดก็เลยเฮ็ดแบบนี้
ครับ สุดยอดครับ
ของเฮาเนาะร่างกายแข็งแรงก็คันว่าล่ะค่ะบ่มีใจนะ
ครับ
ถ้ามีใจนั่น เฮ็ดหยังก็มีความสุข
ครับ
เฮ็ดขึ้นมาเฮาก็ได้เบิ่งๆแล้วนี่คือ เฮ็ดบ่ถูกบังคับเนาะ
อืม
เฮาบ่ได้ถูกบังคับเฮ็ดเฮาพอใจเฮ็ด
ครับ
เฮาก็เลยเป็นสุขอยู่ในหั้นน่ะนะ
ครับ
การทำงานของเฮา
อืม
ขับไปรับจ้างบ่ได้เดะล่ะเบิดมื้อเบิดวันน่ะ
ครับ
เฮาต้องเฮ็ดของเฮาเองเมื่อยเฮาก็พัก
อืม สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอดพื้นที่
30กว่าไร่ค่ะ
30กว่าไร่บ่แม่
จ้ะ
ทั้งพุ่นสุดสายตาก็เป็นปานเป็นปาล์มก็มีเนาะแม่เนาะ
สุดปาล์มนั่นค่ะสุดปาล์มนั่นคือของลุงนะตรงปาล์มน่ะลุงปลูกปาล์มแม่สิปลูกยาง
โอ
เริ่ม้แรกแหกกอ
ครับ
บ้านนี้พ่อแม่ว่านาเนาะเฮ็ดนาแล้วมัน
อืม
คันเกี่ยวข้าวก็มีแต่จ้างแม่นบ่ล่ะ
ครับ
น้ำอันบ้านก็เฮาเฮ็ดเองแต่ว่าตอนเก็บผลผลิตนั่นมันต้องจ้างเขาเจ้า
ครับ
เพราะฉะนั้นลดนาลงมาเฮ็ดสวน
ครับ
จั่งซี้
แรก
พ่อ
แรกเริ่มเดิมทีนี่โทษนะครับแม่เฮาเฮ็ดแนวใดก็เป็นพื้นที่ตรงนี้เป็น ทุ่งนาบ่ครับ
ไอ้ ตรงป่าสีดาน่ะคือทุ่งนาเบิดค่ะนั่น
โอ้
เฮาก็โจกนาเฮาแกะจ้างเพิ่นมาขนอันดำขึ้นเมื่อไปถมที่นา
ครับ
ถมให้มันหาบกันแล้วก็เฮ็ดสโลปลงมาเพื่อสิปลูกต้นไม้แม่ก็ปลูกไว้ปลูกกันหน่อไม้ฝรั่งก่อนที่แรก
ครับ
เพราะว่ามีกลุ่มเนาะมีกลุ่มหน่อไม้ฝรั่งเฮาขายบ่เป็นที่แรกแม่นบ่เฮาก็ต้องไปรู้จักเขาเจ้าขายจั่งใดบ่กล้าขายที่แรก
อืม ครับ
พอมาเรื่องสั้นแล้วเฮาก็มีหน่อไม้
อืม
ตรงนี้สวนยางยางบ่ใหญ่แม่ก็ปลูกหมักแตงหมักถั่วนี่เลาะๆนี่ก็มีพ่อค้าแล่นเข้ามาเอา
โอ้ โอ้
ในสวนเฮานี่
ครับ สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอดครับ
พ่อค้าแล่นเข้ามาเอากับสวน
ครับ
บ้านนี้ก็เลยว่าเฒ่าแล้วก็เลยอยากปลูกต้นไม้ไว้
ครับ
ต้นไม้ที่มันเป็นประโยชน์กับลูกกับหลานเฮาต่อไปนะ
อืมครับแม่
เพราะว่าก็เลยอยากวางแผนว่า
สุดยอด
พืชล้มลุกเฮากินเฮ็ดกินได้ช่วงเฮามีแรงแต่ว่าไม้ยืนต้นเฮาก็รักษาไว้ให้ลูกเฮาจั่งซี้นะ
ครับ โอ้
ในความคิดของพ่อแม่คือแนวนี้
ครับ สุดยอดอีหลี
จ้ะ ก็มีใจล่ะค่ะเป็นหลักค่ะใจบ่มักมักทั้งผัวทั้งเมียนะเรื่องเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนั่น
อืม ครับๆ สุด
เฮ็ดแล้วปลูกแล้วมันก็เขียวขึ้นให้เห็นเนาะเขียวก็คือสบายตา
อืม
คันแห้งคันแดงก็คือ ก็บ่มีความสุขทางใจนั่นล่ะ
ครับ
มองไปทางนั้นคันเขียวนั่นคือดีโลด
ซุ่มเย็นเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ สุดยอดอีหลีแหล่งน้ำเดี๋ยวจั่งสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ น้ำเฮานี่ได้มาจั่งใดครับแม่แหล่งน้ำเฮานี่ได้งบบ่ครับ
จ้างบเพิ่นมาสำรวจแล้วความต้องการของ
ครับ
ประชาชนเนาะ
ครับ
เพิ่นก็มาเห็นพวกแม่เฮ็ดนี่เพิ่นก็ว่าอยากได้บ่ โอ้ยมันก็เป็นความฝันล่ะเนาะความฝันที่อยากได้จั่งซี้นะ
ครับ
แล้วก็มันที่ดีตรงว่าที่ แปลงนี้นี่มันบ่ติดหน้าไผนะ
ครับ
มันติดแค่สองเจ้าสองเจ้ามีใจคือกันใจมัก
อื ม
เกษตร
ครับ
ก็เขาชะลอไว้ของงบชลประทานเพิ่น
ครับ
เพราะว่าเพิ่นว่า แต่ปี61เพิ่นมาได้ปี62นี่
ครับ
แหล่งน้ำแต่กี้พ่อแม่ก็ใช้น้ำบาดาลแหละอีแตกข้อง พลังแสงอาทิตย์หน่อยสองแผงอยู่หั่น
พลังงานแสงอาทิตย์กับถังประปาเนี่ยคือเป็นงบบ่ครับแม่
ตัน เป็นของงบของชลประทานเบิดค่ะนี่
โอ้ ดีเนาะ
ค่ะงบเพิ่นนั่น10
สุดยอด
ล้านค่ะนี่
โอ
ตก้หน้าฝายก็อยู่หั่นล่ะเดี๋ยว
สุดยอดครับ
จั่งใดก็จั่งไปเบิ่งเทื่อหลังก็ได้
โอกาสหน้าเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับท้ายสุดนี่แม่ฝากพี่น้องชาวเกษตรกรทั้งบ้านนะครับถ้าเกิดว่า อยากได้ผลผลิตหรือว่าอยากมาเยี่ยมชมนี่ ติดต่อแนวใดครับแม่
ค่ะก็ ถ้าเขามาตำบลพะเลาเนาะค่ะแม่ก็ยังสิเป็นยืนหนึ่งอยู่ในของตำบล
โอ
เพราะว่า
้
เป็นที่เครือข่ายสพกก็จริงแต่ว่าเราเป็นที่น้อยๆแต่ก็สามารถให้ความรู้หรือว่าแนะนำหมู่ได้หรือชักชวน
ครับ
เขามาเฮ็ดในกลุ่มหรือคนที่ยังบ่ทันเคยเฮ็ดจั่งซี้นะค่ะ
ครับ
ก็คือ หรือถือคุณธรรมเป็นหลัก
อืมสุดยอดครับ สุดยอดครับแตกต่างกันบ่แม่ระหว่างเฮาเฮ็ดนาอย่างเดียวกับเฮาเฮ็ดเกษตรผสมผสานแบบนี้ครับ
แตกต่างค่ะ
โอ้
ค่ะเฮ็ดนาเนาะอย่างเดียวเราก็ต้องรอแต่ขายข้าวแม่นบ่ค่ะ
ครับ
อันนี้มันสิมีรายได้ประจำวัน คือขายพืชผักเรา
ครับ
รายได้ประจำอาทิตย์เขาก็มี
อืม ครับ
ค่ะเป็นแบบอาทิตย์หนึ่งเขาน่ะส่งของให้เถ้าแก่เนาะเพิ่นก็นัดอาทิตย์หนึ่งตัดวีคแม่นบ่
โอ้ ครับครับ
คันพวกผู้บริโภคในชุมชนเรานี่ก็คือรายได้ประจำเดือนประจำวันประจำมื้อเรา
ครับ
ค่ะส่งให้เถ้าแก่นี่ก็คันนัดอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้างหน่อไม้ฝรั่งก็ตัดวีคคือทุกวันทุก7 วัน
โอ้
แม่ขอฝากเบอร์โทรเนาะค่ะเนาะผู้ที่สนใจอยากเฮ็ดหรือว่าอยากเยี่ยมชมก็ขอเชิญนะค่ะคือ
ครับ
เบอร์ที่ติดต่อได้ก็092-836-6597ค่ะ
ครับ ติดต่อได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะติดต่อได้ค่ะ
อยู่บ้านเสาลีก
ค่ะที่บ้านเสารีก
หมู่ 5
หมู่5ตำบลพะเหลาอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ครับ สุดยอดครับพี่น้องครับเบอร์โทรเดี๋ยวทางรายการจะขึ้นไว้เนาะแม่เนาะ
จ้า
นะครับขอบคุณคุณแม่สมหวังหลายๆครับวันนี้ครับผม
ค่ะเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้อง